สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูยุ้ยค่ะ
ครูนี้ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้ครูยุ้ยมีอะไรมาคะ
วันนี้นะคะครูยุ้ยกับครูนี้จะมาสอนตัวเลข0ถึง9และ
ทบทวนตัวเลข4ใช่ไหมคะครูยุ้ย
ใช่ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมให้เด็กๆทำก่อนเข้าสู่บทเรียนค่ะกิจกรรมอะไรคะครูนี้
เดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันเลยนะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆทำตามที่บ้านกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
ค่ะเด็กๆ เมื่อกี้เราวอร์มร่างกายกันไปแล้วนะคะครูยุ้ยเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
เหนื่อยหรือเปล่าเอ่ย
เหนื่อยมากเลยค่ะเด็กๆเหนื่อยกันไหมคะ
ค่ะ วันนี้ครูนี้กับครูยุ้ยเตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะคะเด็กๆ เอ๊ะแต่ว่าเด็กๆเนี่ยคงยังไม่เหนื่อยนะ มาช่วยครูนี้กับครูยุ้ยนับตัวเลขกันนะคะ วันนี้ครูยุ้ยมีอะไรมาคะ
ค่ะวันนี้ครูยุ้ยเตรียมห่วงเรามาช่วยกันนับห่วงให้ได้9ชิ้นนะคะครูนี้
ค่ะครูยุ้ยนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ มาช่วยครูนี้กับครูยุ้ยนับตัวเลขกันด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะ
ค่ะ 1ครูยุ้ยช่วยหน่อยค่ะ
2
3ใช่หรือเปล่าคะครูยุ้ย
4ต่อไปเลยค่ะ
เด็กนับเสียงดังมากเลยค่ะ 5
6
7
8
และเลขสุดท้ายเลขอะไรคะครูยุ้ย เด็กๆมาช่วยครูนี้กับครูยุ้ยนับนะคะ
เลข 9ครบยังคะครูนี้
ค่ะ วันนี้ครูนี้เอาแค่1ถึง9นะคะครูยุ้ย ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทบทวนตัวเลข4นะคะเด็กๆไปช่วยหาสิ่งของในบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะโดยการ
ไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าของใช้ก็ได้นะคะเด็กๆ แล้วก็มานับกันนะคะ ว่าจะได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะ
ค่ะ
ค่ะเด็กๆครูนี้กับครูยุ้ยเนี่ยไปหาของมาแล้วนะคะ เด็กๆหาของพร้อมหรือยังเอ่ย
หากี่ชิ้นคะครูนี้วันนี้
อ๋อวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาช่วยครูนี้ครูยุ้ยนับนะว่าครูนี้ครูยุ้ยเนี่ยหามาได้ทั้งหมดกี่ชิ้น พร้อมแล้วนะคะเด็กๆมาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้ครูนี้มีบล็อกนะคะครูนี้เริ่มวางก่อนเลยนะคะครูยุ้ย
ค่ะ
1
2
3
และ 4 วันนี้เราหาของมาได้กี่ชิ้นคะคุณนี้
ทั้งหมดนะคะเด็กๆมาช่วยครูนี้กับครูยุ้ยนับอีกครั้งนะคะว่าทั้งหมดกี่ชิ้นค่ะครูยุ้ย
นะพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 ทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ
4ค่ะ เลข 4มีลักษณะเหมือนอะไรคะครูยุ้ย
เลข 4 มีลักษณะเหมือนเรือใบ
เรือใบ ค่ะเด็กๆหาของเล่นหรือของใช้ในบ้านมาแล้วเด็กๆมาช่วยครูนี้กับครูยุ้ยนับอีกครั้งนะคะว่าของทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะครูยุ้ย
นับพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 3 4
ค่ะได้ทั้งหมดแล้วกันนะคะ4ชิ้นนะคะเด็กๆหลังที่ทบทวนตัวเลข4แล้วเด็กๆคะก่อนและหลังทำกิจกรรมเด็กๆต้องทำอะไรคะ ล้างมือ
ล้างมือ
และถ้าเกิดออกนอกบ้านเด็กต้องใส่อะไรคะครูยุ้ย
ต้องใส่แมสทุกครั้งนะคะเด็กๆ
หลังจากที่ชมคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะวันนี้ครูนี้กับครูยุ้ยต้องไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ